ท้องฟ้าเปลี่ยนแปลงได้ทุกวัน ชีวิตของคนเราก็เช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับการพูดคุยเล่าสู่กันฟังของกิจกรรมดีๆที่เราพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกัน ดิฉันเพลินพิศแก้วเทพค่ะ หรือครูจ๋าจะเป็นผู้นำเรื่องเล่ามาให้กับทุกๆท่านได้ฟังและได้รับรู้ค่ะ ชีวิตของคนเรามีทั้งขึ้นมีทั้งลง มีแนววิถีชีวิตที่แตกต่างไม่เหมือนกัน เรื่องเล่าดีๆที่จะมาเล่าสู่กันฟัง เป็นประสบการณ์จริงค่ะ โดยที่ตัวของเราเองเป็นผู้เล่า สำหรับวันนี้จะเป็นเทปพิเศษนะคะ ที่ดิฉันเองจะเป็นทั้งผู้เล่า และผู้ส่งเรื่องเล่า เรื่องเล่าของเราในวันนี้จะเป็นประสบการณ์ดีๆค่ะ บนเส้นทางที่ดิฉันได้ประสบพบเจอมา เป็นเรื่องเล่าที่ประทับใจค่ะ ทุกคนก็มีนะคะ มีทั้งเรื่องที่ประทับใจ แล้วก็เป็นเรื่องที่เหนื่อยอ่อนในช่วงของเส้นทางของการใช้ชีวิตมาถึงปัจจุบันนี้ แต่สิ่งที่ดิฉันจะนำเสนอให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในวันนี้ เป็นความทรงจำที่ดิฉันเก็บไว้ โดยที่การเก็บไว้ของดิฉันโชคดีค่ะ เป็นการบันทึกวิดีโอเก็บไว้ ซึ่งเหตุการณ์นี้ผ่านมาประมาณ 10 กว่าปีแล้วค่ะ แต่ความทรงจำนั้นก็ยังมีอยู่เสมอ เป็นการถ่ายทอดชีวิตที่ประสบการณ์ชีวิตในสมัยที่เราได้ทำงานแล้วก็เรียน และเป็นบ่อเกิดแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้ดิฉันได้ทำเพจนี้เกิดขึ้น ทำเพจนี้มา เนื่องจากเป็นการเล่าสู่กันฟังเผยแพร่สิ่งดีๆให้กับผู้คน ถึงแม้จะดูว่าเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ แต่ถือว่าเป็นประสบการณ์และสิ่งที่มีค่ามากถ้าเกิดมีการเล่าสู่ แล้วก็บอกต่อค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว เป็นเหตุการณ์ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดเชียงรายทางตอนเหนือของภาคเมืองไทยนะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านเป็นอำเภอแม่สลองนอกค่ะ ที่ดิฉันได้ไปศึกษาหรือว่าไปสำรวจพื้นที่ในการเตรียมความพร้อมที่จะให้นักศึกษาขึ้นไปทำกิจกรรมหรือว่าโครงการของมหาวิทยาลัยค่ะ เรามาดูวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายแต่มีความสุข วิถีชีวิตแบบชนบทที่แฝงไปด้วยความสุขแล้วก็ความอบอุ่นในครอบครัว มาชมกันพร้อมๆนะคะ เชิญเลยนะคะ
ณหมู่บ้านแห่งนี้คือหมู่บ้านแสนใหม่ตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายค่ะ หมู่บ้านนี้เป็นชนเผ่าลาหู หรือว่าลาหูยี่หรือว่า มูเซอร์ ซึ่งที่นี่มีวิถีชีวิตที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ส่วนใหญ่แล้วจะนับถือบรรพบุรุษของตัวเอง มีประเพณีและวัฒนธรรมเหมือนชนเผ่าลาหูทั่วไปค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเช้าของวันใหม่ ที่แต่ละชีวิตออกมาทำกับข้าวหุงหาอาหารรวมถึงเอาอาหารให้กับสัตว์เลี้ยงค่ะ ทางมุมนี้นะคะ อันนี้เป็นหมูค่ะ เป็นหมูป่า ซึ่งไม่ใช่เป็นพันธุ์ผสมนะคะ ซึ่งเลี้ยงไว้ในหมู่บ้านของแต่ละหลังคาเรือนจะมีหมู ซึ่งจะปล่อย ไว้ ตามบริเวณบ้าน แล้วก็ตอนเช้าก็ถึงจะเอาข้าวให้กับหมูนะคะ โดยใช้ต้นกล้วยในการเป็นอาหารให้กับหมูเช่นกันค่ะ จะมีสุนัขนะคะ ที่เลี้ยงไว้ในหมู่บ้าน แต่ละครอบครัว รวมถึงไก่ที่จะหุงหาอาหารเอง หากับข้าวหาเศษอาหารของ จากครัวเรือนนะคะ ในการกินข้าว และตรงนี้ค่ะ จะเป็นร้านค้าเคลื่อนที่ค่ะ วันนี้เรามี ปาท่องโก๋ค่ะ ซึ่งมาขายโดยข้างล่างใช่ไหมคะ ข้างบนเป็นหมู่อยู่หมู่บ้านไหนคะ อ๋อ อยู่บ้านเฮโก เฮโกก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่เราไปมาเมื่อวานนี้นะคะ และในถังนี่เป็นอะไร น้ำเต้าหู้มีน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋ค่ะ ซึ่งจะมาขายทุกวัน น้ำเต้าหู้ร้อนๆเลยนะคะ ถุงละเท่าไหร่คะลูกค้า
5 บาท
5 บาทนะคะ นี่เป็นขาประจำแน่ๆเลยเนี่ย
นี่เป็นชีวิตในตอนเช้านะคะ ที่จะมีพ่อค้าจากนอกหมู่บ้าน เขาจะตระเวนขายไปยังหมู่บ้านต่างๆ ที่อยู่ใกล้เคียงกันนะคะ หมู่บ้านนี้ไม่มีร้านค้าค่ะ ไม่มีร้านค้าของสด มีแต่ร้านค้าของขบเคี้ยวขนมนั่นนี่ แต่ไม่มีของสดที่จะต้องมาขาย ดังนั้นพ่อค้าก็จะนำมาขายในตอนเช้าค่ะ เป็นตลาดเคลื่อนที่นะคะ ที่หารายได้แล้วก็สามารถที่จะส่งอาหารไปยังหมู่บ้านต่างๆได้ เป็นความสุขในตอนเช้าที่ทุกคนจะออกมาทักทายกันที่ลานหมู่บ้านแห่งนี้ค่ะ เสียงหรือว่าภาพอาจจะไม่ชัดนะคะ เพราะว่าเป็น เทปวิดีโอที่นานมาก ดีที่ดิฉันได้ เก็บไว้แล้วก็มาเจอเลยอยากจะบอกเล่าบอกต่อมายังพี่ๆน้องๆของเราค่ะ ดูเทปต่อไปเลยนะคะ
โอเค หมู่บ้านแห่งนี้มีพื้นที่ในการรักษาป่าค่ะ ประมาณ 300 ไร่ โดยที่มีป่าชุมชนประมาณ 300 ไร่นะคะ เงื่อนไขของการดูแลป่าชุมชนก็คือ จะต้องไม่เข้าไปล่าสัตว์ รวมถึงการหาหน่อไม้ในพื้นที่ชุมชนค่ะ แถวนี้ก็เป็นป่าอนุรักษ์เช่นกันนะคะ หมู่บ้านนี้ถือว่าเป็นหมู่บ้านของ หมู่บ้านต้นน้ำอะค่ะ ที่อยู่ในป่าต้นน้ำของพื้นที่ต่างๆ ทางนี้จะไปทางทิศตะวันตกนะคะ ทางทิศตะวันตกออกไปประมาณ 5 กิโลค่ะ จะเป็นหน่วย ของตำรวจตระเวนชายแดนนะคะ แล้วก็เป็นเขาบอกว่าอยู่ร่วมกับว้าแดงค่ะ ห่างประมาณ 5 กิโลเมตรนะคะ อยู่ที่สันเขาค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นประเทศ พม่าค่ะ
อันนี้เป็นพื้นที่บริเวณที่ พวกเราได้ไปนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้กับชายแดนมากค่ะ แค่ 5 กิโลนะคะ บางทีมีระเบิดหรือว่ามีการยิงกันเกิดขึ้นของกลุ่มของการค้ายาเสพติด หมู่บ้านนี้จะได้ยินเสียงค่ะ ได้ยินเสียงชัดด้วยนะคะ เพราะว่าห่างจากพรมแดนไทยพม่าแค่ 5 กิโล จริงๆแล้วเราจะเดินทางไปที่นั่นค่ะ แต่ชาวบ้านบอกว่าอย่าเลย <laughs> เราก็เลยเชื่อฟังคนในหมู่บ้านคนในพื้นที่นะคะ เราไม่ไปค่ะ มาชมวิดีโอต่อไปเลยนะคะ
อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กตามหลังคาเรือนค่ะ อีกจุดหนึ่งก็จะเห็น เป็น ลำโพงนะคะ ที่กระจายเสียงหอกระจายเสียงของหมู่บ้านค่ะ จะอยู่ที่บ้านของผู้นำนะคะ ที่นี่จะมีแผนที่นะคะ
อันนี้เป็นรถของมหาวิทยาลัยนะคะ
แผนที่ป่าชุมชนค่ะ ซึ่งบ้านจักรนะเฮโกแล้วก็หล่อโยดูแลร่วมกันนะคะ มีน้ำตกบ้านแสนใหม่ ซึ่งอาจจะไกลจากที่จุดที่เราอยู่นะคะ แล้วก็พื้นที่ของที่จะดูแลป่าค่ะ สีเขียวทั้งหมดเป็นพื้นที่ป่านะคะ ประมาณ 300 ไร่ค่ะ ห่างจากตรงนี้ เดี๋ยวนะคะ ทางนี้ทางเหนือ มีบ้านแสนใหม่ เราอยู่บ้านณจุดนี้ค่ะ บ้านแสนใหม่ค่ะ ฝั่งถัดมาก็จะเป็นพื้นที่ป่านะคะ แล้วฝั่งนี้ค่ะที่บอกว่าห่างประมาณ 5 กิโลเป็นสหภาพพม่าค่ะ มีแม่น้ำนะคะ แม่น้ำเฮโก เดี๋ยวเราจะไปหมู่บ้านจักรนะ ซึ่งจะไปหลังจากที่ตอนเช้ากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ จะไปหมู่บ้านจักรนะค่ะ
อันนี้จะเป็นพื้นที่ต่างๆนะคะ ที่เราได้เดินทางไปตามเส้นทางต่างๆ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ดิฉัน เคยไปมาแล้วตอนที่ดิฉันเป็นนักศึกษา ดิฉันเรียนพัฒนาชุมชนค่ะ โปรแกรมการพัฒนาชุมชน ก็เลยจะคุ้นเคยแล้วก็ ชอบที่จะเรียนรู้ในพื้นที่ต่าง ผู้คนต่าง สถานการณ์ต่าง ทำให้เกิดการเรียนรู้มากมายนะคะ แล้วก็นำมาปรับใช้ในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีค่ะ ดังนั้นเราก็จะสำรวจพื้นที่ต่างๆในพื้นที่ภูเขานะคะ เพื่อที่จะให้นักศึกษาของเราได้ลงพื้นที่ณตอนนั้นว่าสาขาโปรแกรมวิชาไหนที่เหมาะสมกับพื้นที่ใด เราก็จะจัดให้กับนักศึกษาได้ลงเรียนรู้ค่ะ ถือว่าเป็นห้องเรียนแบบธรรมชาติ ห้องเรียนแบบเปิดกว้างนะคะ ให้นักศึกษาได้เรียนได้มากที่สุด ตัวเราเองด้วยค่ะ ได้เรียนรู้เยอะแยะมากมาย จากพี่น้องชุมชนในหมู่บ้านค่ะ มาดูเทปต่อไปเลยนะคะ
นี่เป็นภายในครอบครัวนะคะ ซึ่งวันนี้เราขออนุญาตน้องนาตูค่ะที่มาบันทึกภาพในครัวเรือน ตอนนี้กำลังหุงข้าวใช่ไหมคะนาตู ซึ่งในบ้านจะมีเตา สำหรับทำกับข้าวนะคะ หรือทำเป็นบล็อกดินขึ้นมาแล้วก็ ตรงนี้จะทำให้ตอนกลางคืนในหมู่บ้านในครอบครัวของเราจะอบอุ่นนะคะ นี่เป็นเด็กๆ และก็ผู้ใหญ่ที่ดูแล บ้านจะทำรูปแบบง่ายๆนะคะ ก็คือมีด้านนอกแล้วก็ด้านในห้องนอน ซึ่งบางหมู่บ้านก็คือบางครอบครัวก็คือยาวเลยนอนในพื้นที่เดียวกันกับที่ที่ทำกับข้าวนะคะ อ๋อดึงแมวอ่ะ เช้าเย็นหมดเลยนะเกิด ถุงเท้าไหม
เขาไข่เทียเลย
ครับ มือเป็นยังไงนะ
จับของ
จับได้ไหมลูก
เวลาจะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหงายหลังแล้ว
ก็พูดไม่ได้ค่ะจะกินก็ร้องไห้
เอ้ย เหรอ
เวลาหิวก็ร้องไห้
แต่พูดรู้เรื่องไหม เหรอ น้องรู้สึกว่าจะ มีอาการชักตอนเป็นเด็กค่ะ ก็เลยมีอาการ <laughs> มือเขาจะอ่อนแรง แต่พูดรู้เรื่องไหม
ว่า รู้ไม่เยอะ
อะไร ตารางเป็นผู้ชายเหรอ
ใช่
เอ๊ะเป็นไงยืนได้ไหม
นี่เจ็บขาอยู่
อ๋อเป็นแบบ
ล้ม
อ้าวเจ็บขาเหรอลูกเออเห็นไหมคะ
ค่ะ
ครับ
เดินนี่เดินได้แต่จับของกินไม่ได้
อืม
ถ้าไม่เจ็บขานี่
เดินได้แต่จับของกินไม่ได้ อายเหรอคะ ปิดออกข้างล่างนะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพแวดล้อมข้างนอกนะคะว่ารอบๆบริเวณบ้านรวมถึงที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างค่ะ
เป็นภาพในครอบครัวนะคะ ตอนเช้าผู้คนจะมาบางทีจะมาเยี่ยมกันมาทักทายกันในตอนเช้าก่อนที่จะออกสู่ไร่สู่นา ในบ้านจะมีเตาค่ะ มีเตาดินนะคะที่ เขาจะ สุมไฟทำอาหารในตอนช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็น ซึ่งจะทำให้ในบ้านในครอบครัวเนี่ยอบอุ่นตอนเวลากลางคืน แต่พอดึกๆมาหนาวมากค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะมีถุงนอนที่ดีมีคุณภาพขนาดไหน นอนไม่ได้ค่ะเพราะหนาว หนาวมากๆ อุณหภูมิของที่นี่ประมาณบางทีก็คือช่วงของ 5-10 องศา ในช่วงตอนกลางคืน อุณหภูมิข้างในกับข้างนอกเหมือนกันดังนั้น หนาวสุดๆค่ะ ในพื้นที่ของ บนภูเขา ในพื้นที่สูงนะคะ อันนี้จะเป็นภาพของการล้างถ้วยล้างชามในตอนเช้าหลังจากที่เรารับประทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องมีคนอารักขาในการเป็นผู้ช่วย คนล้างจานล้างถ้วยมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไง เพราะอะไรถึงต้องมีผู้ช่วย
รัตนบรรยายสิ นักบรรยายสิ ไม่ต้อง อันนี้เป็นบรรยากาศของการล้างถ้วย โดยพี่ดิวส่วนแผนค่ะ ซึ่งจะต้องมีพี่รัตนะอารักขาในการไล่หมูแล้วก็ไล่ไก่ รวมถึงสุนัขที่จะมาช่วยกันล้างถ้วยนะคะ น้ำ จะมีลักษณะอย่างนี้ค่ะในหมู่บ้านอยู่ 4 จุดค่ะ โดยการสนับสนุนของโครงการต่างๆ แล้วก็งบประมาณจากข้างนอกค่ะ รวมถึงงบประมาณแผ่นดินแล้วก็อบต.ด้วยนะคะ น้ำที่ไหลมาจะไหลมาจาก ภูเขา ซึ่งภูเขาแถวนี้จะเป็น ป่าต้นน้ำค่ะ ที่จะลงไปหาหมู่บ้านอื่นๆต่อไป และอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาบอกว่าต่อจากทางเล็กๆของแม่น้ำค่ะ ตามลำห้วยนะคะ และลงมาสู่หมู่บ้าน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทั้งน้ำกินแล้วก็น้ำใช้ภายในหมู่บ้านนะคะ บอกว่ามีการกรองค่ะ แต่เรายังไม่ได้เช็คนะคะว่ามีการกรองในระดับไหนค่ะ
นี่ก็เป็นกรณีตอนเช้าที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ มีการล้างถ้วยล้างชาม พี่รัตนะที่ดิฉันได้ พูดไปในวิดีโอเมื่อกี้ตอนนี้เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรที่จังหวัดพะเยานะคะ ตอนนั้นก็ทำงานร่วมกันค่ะ สนุกสนานนะคะ เก็บประสบการณ์ สิ่งดีๆมากมายจากพื้นที่ตรงนี้ ภาพนี้จะเป็นการ กรอกน้ำค่ะ เพื่อไปเป็นน้ำดื่มน้ำใช้ในครอบครัว แล้วก็รวมถึงเดี๋ยวจะเห็นภาพในส่วนของ สุขอนามัยเรื่องของห้องน้ำห้องท่านะคะ ว่าที่นี่เขาณตอนนั้นเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเขาใช้ห้องน้ำหรือว่ามีระบบห้องน้ำ สุขอนามัยของเขายังไงบ้าง ดูกันนะคะ
อันนี้กำลังกรอกน้ำที่จะไปไร่นะคะ อันนั้นน้ำกินอันนี้น้ำกิน แล้วน้ำใช้กำลังใช้ไปแล้ว กำลังกรอกน้ำจะเอาไปใช้ในครัวเรือนค่ะอันนี้กรอกไว้สำหรับกินนะคะ เดินมาอีกหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องน้ำค่ะ
ต้องเดินระวังนิดนึงนะคะ เพราะจะลื่นมาก ต้องปิดน้ำค่ะ เพราะมีคนเปิดน้ำทิ้งไว้นะคะ
อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำ ทางโครงการแพลนแห่งประเทศไทยได้มาสร้างให้กับชาวบ้านประมาณ 25 หลังคาค่ะ ซึ่งหมู่บ้านนี้มีจำนวนประชากร 57 หลังคาเรือนค่ะ มียอดคนประมาณ 270 กว่าคนค่ะ เดี๋ยวลองดูสภาพในห้องน้ำนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำคิดว่าน่าจะทำเป็นส่วนๆ โดยที่ชาวบ้านอาจจะมาเข้าร่วมกันนะคะ ซึ่งขาดอีกประมาณ 20 กว่าหลังคานะคะ อันนี้เป็นครกค่ะ ซึ่งครกจะมีอยู่ประมาณ 4-5 อันในหมู่บ้านนี้นะคะสำหรับการตำข้าวค่ะ ที่นี่ยังมีโรงสีแค่1จุด แล้วก็พอดีช่วงนี้มันเสียนะคะ เห็นชาวบ้านบอกจะใช้ครกเลยเดียวในการตำข้าวค่ะ หนักมาก แถวนี้จะเป็นทางลาดลงมานะคะ ซึ่งกลางหมู่บ้านแล้วก็ลงมาตามไหล่เขาค่ะ โดยเราจะมีธง ที่หลังคาบ้านนะคะ ลองตามฉันนั่ง ที่เห็นสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์เป็นตุงที่หลังคาบ้านอันนี้ถือว่าเป็นผู้นำทางศาสนาค่ะของหมู่บ้านแห่งนี้นะคะ ซึ่งจะมีอยู่ประมาณ2หลังนะคะที่เป็นผู้นำทางศาสนา แล้วก็ผู้นำทาง เป็นผู้นำทางธรรมชาติของหมู่บ้านแห่งนี้ นี่เป็นสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านนะคะ กระบือที่ ชาวบ้านเลี้ยงไว้ จะมีประมาณ100 กว่าตัวค่ะในหมู่บ้านนะคะ โดยที่มีวัวปล่อยอยู่ตามป่าค่ะ แล้วก็จะไปดูทุกๆสัปดาห์นะคะ แต่ว่ากระบือจะเอามาเลี้ยงที่หมู่บ้านค่ะ ข้างล่างจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ
นี่เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะ ในตอนเช้า เขายังไม่เอากระบือออกไปในพื้นที่ไปในป่า แต่ว่าจะมีวัวบางส่วนนะคะ ที่อยู่ในป่าเขาทิ้งไว้ในป่า นะคะ เป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายมากค่ะ ตอนเช้าหุงหาอาหารกินข้าวเสร็จ ออกมาพูดคุยกัน เป็นสิ่งที่สวยงามมาก เป็นภาพที่สวยงามมากค่ะ
ที่เห็นอยู่ด้านล่างนะคะ เป็นแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ ซึ่งแผงโซลาร์เซลล์จะเก็บ ไฟในกลางวันนะคะ แล้วก็จะใช้ในเวลากลางคืนค่ะ โดยที่ แต่ละหลังก็จะมีการเชื่อมต่อสายไปยังครอบครัวแต่ละครอบครัวนะคะ ไฟสามารถใช้ได้ตลอดทั้งคืนค่ะ ถ้าเกิดเปิดไฟขนาดเล็กนะคะ แต่ถ้าเกิดเปิดโทรทัศน์หรืออะไรพวกนี้จะใช้ได้แค่ประมาณ2ชั่วโมงค่ะ ไฟก็จะหมดนะคะ ทางหมู่บ้านนะคะ ก็จะเป็นลาดลงไปนะคะ ทางโซนนี้จะลาดต่ำลงไปนะคะ กรณีคลื่นโทรศัพท์จะไม่มีเลยนะคะ นอกจาก one two call โดยที่ one two call นี้จะต้องตั้งเสาสูงนะคะ ด้านล่างก็จะมีเสาสูงอยู่จุดหนึ่ง ถ้าเกิดไม่ตั้งเสาสูงจะไม่สามารถรับสัญญาณโทรศัพท์ได้เลย
พื้นที่บนดอย จะไม่สามารถที่จะติดต่อ โทรศัพท์หรือว่าติดต่อคนภายนอกได้เลย ดังนั้น กรณีที่เข้าในพื้นที่ถือเป็นการ เรียนรู้ตัวเอง ตัด ทุกอย่างจากโลกภายนอก ทำให้เราอยู่กับตัวเอง เรียนรู้ด้วยตัวเอง ในสิ่งเหมือนกับ ย้อนคิดย้อนทำ ทบทวนตัวเองได้เป็นอย่างดี ไม่ต้องวุ่นวาย ไม่ต้องเหนื่อยยากเหนื่อยความคิด ที่จะต้องอยู่ในชุมชนนานๆ พอเข้ามาจะทำให้เหมือนกับเป็นการทำสมาธิหรือว่าการคิด ตรึกตรองตัวเอง ทบทวนตัวเอง นะคะ เทปต่อมาค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ทำอาหารให้หมูนะคะโดยที่ใช้ต้นกล้วยในการเป็น ทรัพยากร ในการทำอาหารให้หมูค่ะ ต้นกล้วยหนึ่งต้นนี้ได้กี่วัน มา3 วัน 3 วันหนึ่งต้นกล้วย ให้หมูได้3 วันหมูกี่ตัวคะ
ตัวเดียว
อ้าวหมูตัวเดียว ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่แม่
ตัวแม่ตัวใหญ่ แม่ตัวใหญ่หนึ่งตัวนี้กินต้นกล้วยได้3 วัน ให้กี่มื้อ 2ให้อาหารหมู2 มื้อเช้ากับเย็น แล้วมีอย่างอื่นผสมไหม ลำข้าว ลำขาว ลำขาวเราเอาลำขาวที่ไหนมา ซื้อจากแม่สม แล้วเราต้มไหมคะ อ๋อไม่ต้มแล้ว จะมีรำขาวผสมนะคะไม่ได้ต้มนะคะแล้วก็ให้กับหมู2 มื้อค่ะต่อวันค่ะ ทำอย่างนี้ทุกๆ3 วัน ถ้าหมดก่อนก็ทำก่อน <laughs> แล้วต้นกล้วยต้องไปเอาที่ไหนมาในป่า ไกลไหม ไกล แบกต้นกล้วยซึ่งห่างจากหมู่บ้านประมาณ 2-3 กิโลค่ะมาที่หมู่บ้านนะคะ ผู้ชายเป็นคนมา ครอบครัวพ่อบ้านก็จะเป็นคนนำต้นกล้วยมาจากป่าค่ะ
อันนี้เป็นวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายมากๆนะคะ สิ่งที่ดิฉันจับจุดได้สำคัญสำคัญก็คือ ทุกคนเขาทำหน้าที่ของตัวเองค่ะ พ่อบ้านที่ต้องไปเอาต้นกล้วย ถึงแม้จะเป็น 3-4 กิโล 2-3 กิโลจากบ้านเขาก็จะแบกมาทุกๆ3วัน แม่บ้านก็ทำหน้าที่ของเขาเลี้ยงลูกดูแลลูก จัดการเรื่องอาหารเสื้อผ้า ในบ้าน ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองค่ะ ก็เลยอยู่กันอย่าง มีความสุขอยู่กันอย่างพอเพียง เป็นความสุขที่เราเองเป็นคนเลือกนะคะว่า จะพึงพอใจหรือไม่ แต่ณปัจจุบันหลายๆคนมีเครื่องอำนวยความสะดวก มีไฟฟ้า มีอุปกรณ์ช่วยเหลือ เยอะแยะมากมาย แต่เรายังไม่พึงพอใจในสิ่งที่เรามี ขอให้ดูหมู่บ้านแห่งนี้เป็นตัวอย่างนะคะ อยู่อย่างพอดีพอเพียง เป็นในสิ่งที่เราเป็น พอใจในสิ่งที่เรามี ไม่มี ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ ขอให้เป็นตัวของตัวเรา อยู่กับตัวเรา หมู่บ้านแห่งนี้ทำให้ดิฉันได้เรียนรู้ค่ะว่า รอยยิ้มที่สวยที่สุด ไม่ได้มาจากคนที่สวยที่สุด ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ อย่าลืมติดตาม แชร์ประสบการณ์ดีๆให้กันและกัน ใครมีเรื่องราวดีๆ บอกเล่าเราได้ค่ะ เราจะติดตามแล้วก็พูดคุยกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ